สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรการสื่อสารเพื่อความสุขในชีวิตการทำงานและองค์กรครับสื่อสารนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัจจัยเป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตของมนุษย์ของเราเลยนะครับเพราะว่าการสื่อสารนี้เนี่ยจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเป็นการถ่ายทอดข้อมูลนะครับเพื่อทำให้บุคคลแต่ละบุคคลนั้นมีความเข้าใจที่ตรงกันทั้งยังสร้างบรรยากาศแห่งความสุขอีกด้วยเพราะฉะนั้นครับทั้งการใช้ชีวิตประจำวันทั้งการทำงานและในองค์กรต่างๆเนี่ยล้วนต้องใช้การสื่อสารเป็นอันดับต้นๆเลยครับเพื่อจะทำให้องค์กรหรือชีวิตของคุณนั้นเนี่ยก้าวหน้าไปได้แต่ทีนี้การสื่อสารถ้าคุณอยากจะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพจริงนะครับมันจะต้องใช้องค์ประกอบหลากหลายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณจะต้องรู้กระบวนการการสื่อสารรู้เทคนิคต่างๆที่จะทำให้การสื่อสารของคุณนั้นมีองค์ประกอบที่ดีมีประสิทธิภาพที่ดีและทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันคุณจะทำยังไงให้การสื่อสารของคุณนั้นมีประสิทธิภาพมากๆนะครับในหลักสูตรนี้มีคำตอบให้กับทุกท่านเลยครับผมอาจารย์ชญาน์ดนย์ คุปตะวินทุหรืออาจารย์เจนะครับจะพาทุกท่านไปพบคำตอบในหลักสูตรนี้กันว่าจะทำยังไงให้การสื่อสารของคุณนั้นเป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพสร้างความสุขทั้งในการใช้ชีวิตทั้งในการทำงานและในองค์กรของตัวคุณเองนั่นเองครับ